ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ตอนเช้าครับตอนเวลาตีห้าครึ่งนะครับ มื้อนี้รู้สึกว่า รถเขามาหลายนะครับนี่ เพราะว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่างัวควาย ราคาขึ้นจักหน่อยพ่อค้าพ่อขายเกษตรกรก็เลย นำงัวนำควายเขามาหลาย นายฮ้อยนายทุนก็นำเขามาหลาย คนซื้อคนขายก็เขามาหลายเด้ครับบ่ธรรมดานี่ครับกำลังลังลังเขามานะครับกำลังลังเขามา ลังเขามาซื้องัวซื้อควายนะครับพยายามพ่อใหญ่ส่งมาเด้อ นี่ครับหลายอีหลีเด้อครับบ่ธรรมดานี่ครับตอนนี้ก็ พี่น้องนี่นำงัวนำควายเขามา ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะ นี่ ได้ยินข่าวว่างัวควายขึ้นราคาจักหน่อยขยับขึ้นจักหน่อย จักสิขึ้นจริงหรือขึ้นบ่จริงก็ ค่อยติดตามนะครับพี่น้องเฮานี่นี่รถเขามาหลาย ไปครับเฮายางลงมาทางนี้ครับผมนี่เข้าตลาดเนาะครับ เข้าไปในตลาด ราคางัวราคาควายช่วงระยะนี้ งัวงัวงามควายงามออกจากฟาร์มมาแล้วครับพี่น้องออกจากฟาร์มเข้าตลาดหลายครับช่วงระยะนี้ ได้ยินข่าวว่าราคาขยับก็เลยเขาเขามา ขยับอีหลีครับผม แต่ว่าอาจจะขยับบ่ทันหลายครับ ไปครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งตลาดนำกันครับผม